คตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสวรรณงามวลระดับชั้น ปวส 1
หน้าที่ให้เป็นพิธีกรในการดำเนินการ การประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย
องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา เข้าสู่พิธีเปิดการประชุมวิชาการสมัยสามัญประจำปี ของสมาชิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 โดยผู้เชิญธงได้
องค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย จุดรวมใจ รวมใจของพวกเรา พวกเรามาจากทุกแคว้นเขต ทั่วประเทศออกตกเหนือใต้ เสริมสร้างงานด้านอาชีพให้ก้าวไกล รวมใจพัฒนาช่วยสังคม องค์การของเรามากรวนหลายช่างถนัดหลายทางที่ร่ำเรียนมาช่างศิลป์เทคนิค
ชิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย กระผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้เป็นประธาน ในพิธีเปิด
คณะกรรมการกดขวาหัน ทำความเคารพประธานในพิธี
กับผม นายอนุสรณ์ ทุมพันธ์ ดำรงตำแหน่งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ครับ
ดิฉัน นางสาวปณิดา ตั้งเวชยันต์ ดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ค่ะ
กระผมนายณัฐวุฒิดวงน้อย ดำรงตำแหน่งประชาสัมพันธ์ครับ
กับผมนายนพกร ดวงนิล ดำรงตำแหน่งเลขานุการครับ
กับผมนายประยุทธ์ ชีวกุลชัญญา ดำรงตำแหน่งนายทะเบียนครับ
ผมนายชนิพล มโนรัตน์ ดำรงตำแหน่งเหรัญญิกครับ
กระผมนายนิกร คำเจียม ดำรงตำแหน่งปฏิคมครับ
กับผมนายนิติพงษ์ มีภูคำ ดำรงตำแหน่งครูที่ปรึกษาครับ
คณะกรรมการทั้งหมดทำความเคารพ คณะกรรมการทั้งหมดซ้ายหัน คณะกรรมการทั้งหมดซ้ายหัน ทำความเคารพต่อที่ประชุม
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่สองค่ะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่สามครับ ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่สี่ครับ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่ห้าครับ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ครับ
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 กับผมในนามคณะกรรมการการดำเนินงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ขอขอบคุณนายมนตรีสุริยพันตี ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษประธานในพิธี ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดการประชุมวิชาการสมัยสามัญประจำปี ของสมาชิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ในวันนี้กระผมขออนุญาตดำเนินการประชุมวิชาการสมัยสามัญประจำปี ตามระเบียบวาระการประชุมต่อไปครับ